ครับก็ผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ถูกการศึกษาตีตาไม่ใช่แค่ตีตาปักบนหน้าอกเลยว่าผมอะโง่ ไม่มีอนาคต เพราะว่าเลขบนห้อง ดูรู้เลยว่าเนี่ยเด็กอ่อนอยู่ห้องเนี้ยเด็กเก่งอยู่ห้องนี้ การศึกษาบอกว่าผมโง่ ผมบอกว่าเนี่ยถึงผมเรียนไม่เก่ง ผมมีความสามารถด้านนี้นะแต่คนก็จะบอกกับผมว่าแล้วไงอะ แต่เกรดคุณน้อยคุณก็ยังเป็นเด็กโง่อยู่ดี ถูกไหมครับ ผมอ่านใน Facebook มาผมคิดได้ว่าถ้าการศึกษาเป็นดินและเด็กเป็นต้นไม้ เด็กแต่ละคนเป็นต้นไม้ต่างกันอยู่แล้วครับทุกคนรู้ในนี้ทุกคนรู้ว่าต้นไม้โตในดินที่ต่างกัน ดอกบัวก็ต้องโตในดินที่อุ้มน้ำ ตะบองเพชรต้องโตในดินทรายต้นข้าวโตได้3ดินก็จริง แต่ละสายพันธุ์ของต้นข้าวมันก็ยังโตในดินที่ต่างกันแต่ทำไมการศึกษาไทยยังใช้ระบบเดียวในการตัดสินว่าเด็กคนหนึ่งโง่หรือฉลาดวัดเขาที่เกรดมันผิดมากหรอครับที่ตะบองเพชรต้นหนึ่งไม่สามารถโตในดินเหนียวได้ ถ้าในอนาคตการศึกษาไทยยังไม่ถูกปรับให้เด็กที่มีศักยภาพต่างกัน ยังตัดสินว่าเขาโง่ด้วยเกรดเด็กอย่างพวกผมในอนาคตจะเป็นยังไงล่ะครับ